พี่ป้ายแดง1.7 ล้าน 1.8 ล้านตัวนี้ตัว premium ตัวซันรูฟด้วย สีขาวมุก รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ปี 2021 รถสวยๆเลยพี่ รถสวยๆเลย ไฟตัวนี้แล้วนะ ไฟตัวนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ สวยมาก สวยมากนะครับ ไม่วิ่ง 70,000 โล พี่เอารถผมแค่ 20 บาท ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่ง20,000กว่าบาทให้ พี่ผ่อนแค่ 16,000 16,300 รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้ว แต่ถ้าพี่มีเครดิตเกิน 1 ปี เดี๋ยวผมติดดอกเบี้ย 7 ปีที่ 3 บาท ผ่อนถูกกว่านี้อีกรถสวยมากพี่ ปี 2021 แท้เลยนะครับ เป็นตัว Hybrid นะ เป็นตัว Hybrid ตอนนี้ Hybrid นะครับถ้าสมมติว่าเป็น Camry Accord นะครับลงมีนะฮะ สีขาวทั้งคู่เลย พี่ดูความสวยของเขา ความสดของเขาหรูมาก ใครที่แบบต้องการรถ premium นะครับ แล้ว ใครที่ต้องการรถ premium นะครับ แล้วอยากได้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นดูแลง่ายนะครับ ผมแนะนำเลย Camry Accord นะฮะ นี่ บอกเลยว่าสวยมาก ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว premium luxury ด้วยนะครับ เป็น premium luxury ด้วยมีซันรูฟแล้วนะครับ นี่ สวยมาก ๆ ครับ สวยมาก ๆ ราคาผมตั้งไม่แพงนะครับ 995,000 บาท พี่ออกรถกับผม 20 บาท ประกันภัยชั้นหนึ่งผมจ่ายให้ ฟรีค่าจัดค่าลงส่งฟรีทั่วไทย พี่ได้รถสวย ๆ เลย บอกเลยว่ายอดจัดผมได้1ล้าน1แสนนะ ไม่ได้ขาย ขายแค่ 995,000 นะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ นี่ตอนแรกใจอยากตั้ง1,50,000ด้วยซ้ำนะครับ แต่ตอนนี้รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะฮะ เข้ามาใหม่เยอะมาก พี่ดูภายในใส่สัมภาระได้เยอะนะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะนะครับใครอยากใช้ป้ายกทมได้เลยนะครับ หรือว่าใช้ป้ายเชียงใหม่เดี๋ยวผมบริการล็อกเลขให้นะครับ สวยๆตั้งน้ำเดิมๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ มีฝุ่นเลยนะฮะฝุ่นอยู่เลย สวยมากนะครับ สวยมาก ผ่อนแค่16,000พี่ พี่ได้ Camry นะ Hybrid นะซันรูฟนะ premium luxury นะ เออ สวยมาก กาวจากโรงงานนะครับ กาวเดิมหมดนะครับ รถผมสวยเดิมนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน มีเล่มให้ดูทุกคันนะฮะ จะซื้อจะขายผมนะครับ ผมปิดสัญญาให้ทันที ไม่มีถือสัญญาลอยนะครับ ไม่มีภาระติดรถแน่นอนนะครับ ปิดให้ทันที ไม่ว่าจะเป็นรถ turn หรือว่ารถขายให้ผมนะครับ นี่ สวยมาก ได้สีขาวมุกด้วย สีขาวมุกด้วย มาเดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยมา พี่ผ่อนแค่ 16,000 นะ Camry Hybrid Sunroof ภายในยังสวยสดเลยนะครับ ภายในสวยสดเลย ใหม่มาก ดูหรูมากนะครับ ดูหรูมาก นะ พี่ลองดูนะครับ หารถผ่อนหมื่นกว่าบาทนะครับ ได้แบบรถ premium นะ และได้ตัว Hybrid ด้วยนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 10 ปีอยู่แล้วนะครับ ใช้แบบยาวๆเลยไม่ต้องห่วงนะฮะ เวลาซื้อรถนะครับต้องดูภายในและภายนอกนะฮะ นี่สวยมากนะครับ มี wireless charging ด้วยนะครับ มี wireless charging ด้วย ตัวนี้นะครับ 16,000ผ่อนได้ 7 ปีนะครับ ผ่อน 7 ปี พี่จะผ่อนกี่ปี เป็นสิทธิ์ของพี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่1 ปีก็ผ่อนได้ แล้วผมมีแคมเปญใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการ ผ่อนแค่แบบ 2-3 เดือนหรือไม่ถึงปี ผมมีแคมเปญแบบลดต้นลดดอกเหมือนบ้านอ่ะ เหมือนผ่อนบ้านเลย พี่สนใจทักบ้านเขียวได้เลยนะ ผม มีแบบลูกค้าผมเจอลูกค้าเยอะมากนะครับ ที่แบบว่า พอดีผมจะขายที่ได้อีก 4-5 เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องการปิดสด ถ้าพี่จัดไฟแนนซ์ปกติแน่ๆ พี่โดน VAT ละนะครับ แล้วก็เขาบังคับให้จัด ไม่ต่ำกว่า 3 ปีหรือว่า 4 ปีด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจัดแค่ 2 ปี กับไฟแนนซ์ปกติ ดอกเบี้ยก็แพงอีกนะครับนะ ผมมี แคมเปญที่แบบลดต้นลดดอก คือสมมติว่า พี่ระยะเวลา 4 ปีเอ้ย4 เดือน พี่ปิดภายใน 4 เดือน เขาก็คิดตามจริงเลย คิดแค่ 4 เดือน ไม่ได้คิด 1 ปีนะครับนะเหมือนบ้านเลยครับ เหมือนผ่อนบ้านเลย ใครที่ผ่อนบ้านจะรู้อยู่ ลดต้นลดดอกแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ได้เป็น fix rate นะครับ ไมล์วิ่ง 70,000 โล 77,000 โลนะครับ นี่สวยมากนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับ ออกรถกับผมแค่ 20 บาท พี่ได้รถ premium เลยนะ ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาท 16,000เองพี่ พี่ได้รถ premium เลยนะ ผมบอกเลยว่าถูกมากๆ ถูกมากๆ นี่สวยมากนะครับ ออกรถแค่ 20 บาทนะฮะ ออกรถแค่ 20 บาท สวยมากนะครับ
ค่ะพี่
ซื้อสด
ถ้าสด
ซื้อสดผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 995,000 บาท นะครับ 995,000 บาทนะฮะ นี่ สวยมาก สวยมาก สนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2021 แท้นะครับ ได้ premium Luxury นะครับ ผมตั้งราคาอยู่ที่ 995,000 บาท ผมแถมประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับ ฟรีค่าจัดเข้าส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 0.9 ได้จริงอยู่ในคู่สัญญาด้วย ถ้าลูกค้าดาวตามเกณฑ์ แต่เงื่อนไขดอกเบี้ย 0.9 หรือว่า 1.9 ผมไม่ได้แถมประกันภัยชั้น 1 นะครับนะ อันนี้ชัดเจนไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ดอกเบี้ยผมไม่รู้ว่าป้ายแดงดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ พี่ลองเช็คดู แต่ที่นี่เริ่มต้นที่ 0.99 ได้จริงด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ